เก้า ดี โดยมอบหมายให้คณะกรรมการบริหารระดับตำบลหรือกบต แต่ละตำบลได้ประเมินกัน ได้ประเมินคณะกรรมการหมู่บ้านทุกหมู่ ตามโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาส มีพระชนมายุแปดสิบแปดพรรษาในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้น บัดนี้การประเมินหมู่บ้านตามโครงการดังกล่าวได้เสร็จสิ้นแล้ว ผลการประเมิน ได้ คณะกรรมการคณะกรรมการหมู่บ้านได้ผ่านการประเมินดังนี้ ระดับเพชรหรือดีเยี่ยมจำนวนหนึ่งหมู่บ้าน ระดับทองคำดีมากจำนวนสี่สิบสี่หมู่บ้าน ระดับเงินดีจำนวนหนึ่งร้อยสิบหมู่บ้าน ระดับนาคปานกลางจำนวนหนึ่งร้อยสองหมู่บ้าน ระดับทองแดงพอใช้จำนวนห้าสิบสี่หมู่บ้าน และต้องปรับปรุงจำนวนเจ็ดหมู่บ้าน รวมสามร้อยยี่สิบสามหมู่บ้าน ต่อไปเลขาคณะทำงาน ขอกราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอ ได้ทำพิธีมอบธงและมอบใบประกาศให้กับหมู่บ้านที่ผ่านการประเมินตามรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ ทุกท่านนั่งลงก่อนครับ ระดับเพชรดีเยี่ยม หนึ่ง